ดีจ้า วันนี้เนาะ วันนี้วันทำงานนะคะ โรงอาหารปิด ว่าจะทำ วันนี้จะทำเมนู เมนูข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดบ้านนอก ข้าวผัด เรียกยังไงดีล่ะ ข้าวผัดนะเฮ้ยไม่จะให้ว่ายังไง <laughs> ข้าวผัดที่ใส่ซีอิ๊วดำดาน่ะ อืม ใส่คะน้า ใส่ไข่ แต่ว่าไม่ใส่หมู ใส่แต่ไข่ อันนี้ทำกับคะน้าอยู่เนาะ จะพูดโคราชผสมปนเปไปด้วยก่อน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่ ขั้นตอนการหั่นคะน้า เราไม่ใช่เขียงนะจ๊ะ เราหั่นแบบนี้เลย ประหยัดเวลาประหยัดพื้นที่ คะน้านี่ก็ไม่แพงนะนี่สามกรัมสิบบาท อันนี้สองซื้อมาสองกรัม ก็ซื้ออย่างอื่นดา ผักถูก ถูกอยู่ร้านเดียวนี่แหละร้านอื่นก็แพง ประหยัดพื้นที่ในการหั่น ขี้ข้านอันนี้ เอาเขียงมาเนาะ ผักหลายแถง เดี๋ยวพัก เดี๋ยวอันนี้ไปก็ยุบดอก ล่าง ล่างแล้วก็แยกไว้เนาะ ต่อไปก็หั่นเครื่องเคียงเนาะ มะเขือเทศ ใส่คือเก่า อันนี้จะไม่ใส่แครอทไม่ใส่ถั่วลันเตาไม่ใส่ ใส่แค่มะเขือเทศก็ ก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่กับจนรากงอกแล้วอะ เข้าไม่ได้หรอก หอมหัวใหญ่ ซื้อมานานละ มันก็จะ รากงอกนิดหน่อย ต่อไปนี้ก็จะอ้วนกว่าเก่าดิ ทำคลิปก่อน ปกติก็อ้วนอยู่ละ หั่นไปโหลด ปกติก็ไม่ค่อยกินหรอก ใส่ไปงั้นแหละ เป็นสีสัน ปกติไม่กินเรื่องหอมหัวใหญ่นะ ไม่ชอบ เนี่ย เครื่องครบแล้ว ใส่แค่นี้พอ หอมหัวใหญ่ใส่ร้ายไม่เลย ไม่แซ่บ ไม่ชอบ กระเทียมนี่ ไม่ตำเด้อ แกะเอา กระเทียม ทุบเอาไหม ตำพี่จิมี ไม่ไม่ชอบตำ มัน มันไม่คือนะ คั่วก็จะลกๆหน่อยแหละ นานๆทำ ตั้งแต่รถชนก็ไม่ค่อยได้ทำกับเขา นี่ก็ซื้อกิน ซื้อดา หัวทำดา อุ้ยกล่อง แค่นี้กำลังหัดทำ เอากล่องถูกๆไปก่อน เอาคนที่ตามหลายๆก็ดี ดีสุด ไปเปลี่ยนกล้องเด้อ ติดตามไปหลายๆเด้อ จะได้เปลี่ยนกล้องโทรศัพท์เนี่ย หาตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน ปูก็ไม่มี โรงงานหาอะไรดอก นี่ปกติจะไม่ จะไม่ตำเด้อ กระเทียมน่ะ จะทุบเอาแบบนี้ จะทุบเอา ไม่ค่อยตำหรอก มันคนละอรรถรส ถ้าติดตามก็จะเห็นของกินบ่อยๆเนี่ยบางทีก็จะทำไปให้กินได้เลยถ้าอยู่แถวนี้ก็ไม่ห่วงดอกของกินนะไปอ้วนไปด้วยกัน อันนี้ใช่เขา อันนี้สองเขาไหม อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไม่ได้หุงเขารีบ อันนี้ถ้าพัดเขาก็จะใช่เขาเขาเรียกเขาแล้วเขาแข็งเลย อืม โสมอันนี้นิดหนึ่ง อันนี้ไว้ อันอันนี้สูตรใครสูตรมันเด้อ แล้วแต่ แล้วแต่ถนัดถ้าทางนี้ถนัดก็จะอย่างนี้แหละก่อนเลย ก็จะใส่แบบนี้แหละจะไม่ใส่ จะไม่พัดในกระทะนะมันจะอันนี้ไปน้ำตาล ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ รสดี รสดีอยู่ในกระปุกมัน รสดีในกระปุกมันเป็น อันนี้ มันชอบเป็น อ่ะ มาต่อเมื่อกี้สายเขาโอ้ยเสียลม ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วแต่ใครชอบเด้ออันนี้ทางนี้ชอบดำๆชอบอะไรที่มันดำๆ ถ้าคนอื่นทำก็อาจจะไปปรุงในกระทะเด้อแต่ว่าทางนี้ทำก็จะปรุงอย่างนี้เลย ก็จะออกหวานนิดหนึ่งก็ ออกหวานมันจะอร่อย แล้วเองออกหวานแล้วเองก็ไปเอ กินก็พริกผงน่ะ ละลายพริกผงน่ะอร่อยแท้ๆ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ ดำดำ ชอบดำก็ใส่อีก ถ้าไปพัดในนั่นเลยถ้าเองทำอันนี้ไม่ดีมันก็ เหมือนแบบว่าเขามันก็แฉะนะ ถ้าอันนี้ก็สูตรใครสูตรมันเด้อสูตรทางนี้ก็ทำแต่แบบนี้ เองชิมได้เลย ไม่ต้องไปชิมในกระทะอีก ไม่ต้องกลัวว่าจะจืด ขั้นตอนการผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ครัวก็จะลกๆหน่อยนะจ๊ะ ไม่ได้ ไม่ได้ค่อยได้เมี่ยน รอน้ำมันเดือด โอ๊ย เจียวกระเทียมให้หอมๆ ใส่ไข่ หอม หอมไข่ ได้กลิ่นไหมทุกคนกลิ่นเข้าไปในโทรศัพท์ไหม <laughs> เลอะเทอะละ เป็นไงทุกคนน่ากินหรือยัง แค่นี้ เป็นอันเสร็จ เรียบร้อย ได้แล้วได้เนี่ย